Relax relax
Relax, relax.
เออ training
Go up, go up.
training relax relax
Go only sweat, sweat little bit.
เอ่อได้ยินข่าวว่าเอ่อได้ยินพระจันทร์ฉายพูดว่าผมแก่หรือว่าคางผมไม่ดี แต่ถามว่าคางทุกคนไม่มีดีทุกคนครับโดนก็หล่นครับขอให้ผม อันนี้พูดจากใจผมคือร่างกายผมยังยังยังคิดว่าไม่ถึงสามสิบแปดครับแต่อายุผมผมไปสามสิบแปดแล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ดูแลตัวเองครับ ครับแล้วก็ ซ้อมทำร่างกายตลอดเวลาเลยทำให้ผม ต่อยมวยได้ได้นานครับ การต่อยของผมในวันศุกร์นี้กับพระจันทร์ฉายเป็นการต่อยที่สนุก สนุกแน่ครับเพราะว่า ชิงไว้ชิงพริบแล้วก็ชิงจังหวะชิงความเร็ว ก็ผมคิดว่าสนุกครับ ฝีมือด้วยกันครับ ก็สนุกแน่ครับ
ตอนนี้ผม พร้อมมากครับ พร้อมมากๆ พร้อมที่จะกระชากเข็มขัดนี้กลับประเทศไทยครับผม ผมก็มีดีกรีของผมไม่ธรรมดา ผมก็แล้วผมก็จะแล้วผมก็พร้อมที่จะ สู้ต่อสู้กับพี่สามเอครับผม ผมเตรียมความพร้อมสำหรับไฟต์นี้ครับ เป็นเวลาสองเดือนกว่าๆครับผม แล้วก็ตอนนี้สภาพร่างกายผมดีมากๆ ทุกคนจะได้เห็นทุกอย่างในตัวผม ผมจะงัดออกมาสู้พี่สามเอทั้งหมดเลยครับ